วันนี้ผมอยู่กับเต็นท์ตัวใหม่ของ Coleman ครับ ชื่อว่า Coleman Instant Up Dome S นะครับผมเป็นเต็นท์สำหรับนอนคนเดียวนะครับผม แล้วก็จะมีคำว่า Instant เนี่ย มันจะหมายความว่ากางง่ายครับผม ตัวเต็นท์ก็จะประกอบด้วยตัว Inner ก็คือตัวห้องนอนนะครับ แล้วก็ตัว Fly Sheet ที่คุมกันฝนนะครับ ตัวห้องนอนเนี่ยก็ จะกว้างประมาณ 90 เซนนะครับ ยาวสำหรับนอนเนี่ย2เมตร10 แล้วก็ ห้องนอนเนี่ยสูงได้ประมาณ100 เซนนะครับ ก็สามารถเรียกว่านั่งนั่งนอนนอนได้อย่างสบายๆเลย เจ้าหน้าบ้านเนี่ยเราก็สามารถ ปิดได้เมื่อเวลาฝนมาหรือลมแรงเกินไปนะครับ แล้วก็ สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์แล้วก็ เอาตัว fly sheet ลงมา ปิด นะครับ ปิดกันฝนอย่างนี้ หรือ ถ้า เรามี เสา fly sheet สัก2อันนะครับผมเอามาปักเล่นตรงนี้ ก็สามารถจะเป็น ห้องนั่งเล่นที่มี ร่มได้อีกด้วย เหมือนกันครับ ส่วนประตู อีกด้านหนึ่งนะครับ ก็จะเป็น อีกสไตล์หนึ่งนะครับผมเรามีซิปตรงกลางนะครับผม เราสามารถ เปิดขึ้นมาแล้วก็ม้วนซ้ายขวา หรือจะม้วนด้านใดด้านหนึ่ง ก็ได้ครับ เพื่อให้เกิดการระบายอากาศได้ดีครับ จะเห็นได้ว่า เราสามารถมองทะลุอีกฝั่งได้เลยครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจเลยว่ามันระบายอากาศได้ดีมากนะครับผมตัว inner เนี่ย เห็นเป็นมุ้งนี้ใช่ไหมครับ แล้วก็จะมีตัวด้านในสามารถปิดเปิด ปรับระดับอากาศได้เช่นหนาวเกินไปเราก็ปิด ถ้าร้อนก็เปิดให้โล่งอย่างนี้เลยครับ นี่ครับ วิธีการเก็บ ดูนะครับ นี่คือ instant ที่เต้าตัว instant นะครับ เรา ปิดนี้ปุ๊บปลด แล้วเราก็จะพับ เจ้าขามารวบ นะครับผม เวลากางก็กางง่ายๆเหมือนฝาชีแหละครับผม เจ้าเต็นท์ตัวนี้หนักอยู่ประมาณ 4 กิโลจุด3นะครับ ก็สามารถพกพาไปไหนได้นะครับ อย่างที่บอก นี่นะครับ เต็นท์เนี่ยสามารถเข้าออกได้อย่างสบาย ผมเข้าไปนั่งข้างในได้สบายเลยครับ ปึ๊บ เนี่ยนะครับ แล้วก็ปิดนี่นะครับ อย่างที่บอกครับ ถ้าหนาว ผมก็ปิด ถ้าร้อนก็เปิด ได้ทั้งซ้ายขวาครับ เรียกว่าเป็นเต็นท์ที่ระบายอากาศได้ดีมากครับผม Coleman Instant Up Dome S ตัวนี้เหมาะมากสำหรับ ในการท่องเที่ยวที่จะต้องไปคนเดียวนะครับ เรารู้ว่าเราต้องนอนคนเดียว เราก็เอาตัวนี้ไป เพราะว่าขนาดก็ไม่ได้ใหญ่มาก พกพาง่ายนะ กางง่ายสำคัญมาก ทริปที่ผ่านมาผมไป canoe trip ผมก็ใช้เต็นท์ตัวนี้ นอนริมน้ำมา 4-5 คืน มีความสุขมากครับ ระบายอากาศได้ดี ดื่มด่ำกับธรรมชาติได้อย่างเต็มที่ครับผม Coleman Instant Up Dome S